สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ทีเด็ด VIP นะครับวันนี้มีบทวิเคราะห์ สอง คู่นะครับเป็นบอลอังกฤษกับฟุตบอลสเปนนะครับ ก่อนอื่นขอขอบคุณยูฟ่าเบ็ดแปดแปดนะครับช่วงนี้ก็มีโปรโมชั่นนะครับฝากตั้งแต่ หนึ่งพัน บาท รับโบนัส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือเพียงแนะนำเพื่อนก็ได้รับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน และก็มีเครดิตเงินคืนให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท ยู บี แปดแปด มาที่คู่แรกนะครับเป็นฟุตบอลอังกฤษ จะเป็นคู่ระหว่างแมนซิตี้นะครับจะพบกับเซาท์แฮมป์ตันมาดูทางด้านแมนซิตี้ก่อนนะครับสถิติ หก นัดล่าสุดนะครับชนะ ห้า และแพ้ไป หนึ่ง การแพ้ล่าสุดนะครับแพ้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป สองประตูต่อศูนย์นะครับหยุดสถิติการชนะทุกรายการ ยี่สิบเอ็ด นัดรวด แต่ก็ไม่ส่งผลต่อการลุ้นแชมป์มากเท่าไหร่นะครับเพราะว่าคะแนนนำห่างอันดับสองอยู่เยอะพอสมควร และรูปเกมก็ไม่ได้เป็นรองเลยนะครับนัดที่แพ้ ส่วนสภาพของนักเตะนะครับนัดนี้ก็จะขาดสกอตคาร์สันนะครับนาธานอาเก้และฟิลิปแซดเลอร์นะครับที่ร่างกายยังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นักนอกนั้นสามารถลงได้หมดนะครับนำโดยฟิลโฟเดนที่นัดที่แล้วก็โชว์ฟอร์มดีเลยนะครับ มาทางฝั่งเซาท์แฮมป์ตันนะครับสถิติ หก นัดล่าสุดชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ไป สาม นัดล่าสุดก็ชนะให้กับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับไป สองประตูต่อศูนย์ ต้องบอกว่าช่วงหลังๆนี้นะครับฟอร์มของเซาท์แฮมป์ตันนั้น drop ลงจากต้นฤดูกาลพอสมควรเลยนะครับทำแต้มหล่นอยู่หลายนัดเลยแต่ก็เป็นการเล่นฟุตบอลที่สนุกนะครับเพราะว่า pressing คู่แข่งนั้นยังดุเดือดเลยทีเดียวแต่ก็มักจะพลาดท่าจากเกมสวนกลับนะครับ ในด้านของนักเตะนะครับก็จะขาดแซมแม็กควีนอิบราฮิมาดียัลโลนะครับวิลสมอลบอล ไมเคิลโอบาเฟมี่และทีโอวาคอตที่ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่นะครับแล้วก็แดนนี่อิงนะครับมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยจากเกมที่แล้วน่าจะเป็นตัวสำรองในเกมนี้นะครับมาดูสถิติการเจอกันของทั้งสองทีมนะครับหกนัดล่าสุดแมนซิตี้ชนะไป ห้า และแพ้ หนึ่ง นะครับนัดล่าสุดเจอกันเมื่อเดือนธันวาปีที่แล้วนะครับแมนซิตี้ชนะไป หนึ่งประตูต่อศูนย์ นัดที่แล้วก็ไปเยือนนะครับส่วนนัดนี้เจอกันแมนซิตี้เล่นในบ้านนะครับคิดว่าน่าจะได้เปรียบในนัดนี้พอสมควร นัดนี้จะต้องปรับการเล่นนะครับเพราะว่า แมนซิตี้นัดที่เจอกับแมนยูนั้นใช้โอกาสเปลืองพอสมควรเลยนะครับจบสกอร์ไม่ได้ทำให้พลาดท่าแพ้กับแมนยูไป สองประตูต่อศูนย์ส่วนทางด้านเซาท์แฮมป์ตันนะครับนัดนี้น่าจะมา pressing ตามถนัดเลยนะครับ เปิดหน้าเข้าแลกแน่นอนแต่ว่าหากเทียบกันตัวต่อตัวแล้วนะครับ คิดว่าแมนซิตี้นั้นยังคงเหนือกว่านะครับและต้องการแต้มด้วยเพื่อเข้าใกล้แชมป์ให้เร็วที่สุดนะครับสำหรับแมนซิตี้นัดนี้จึงขอมองว่าแมนซิตี้น่าจะชนะเซาท์แฮมป์ตันไปนะครับส่วนสกอร์คิดว่าน่าจะชนะไป สามประตูต่อหนึ่ง นัดที่สองนะครับไปกันที่ศึกลาลิก้าสเปน จะเป็นฝั่งแอตเลติโกมาดริดนะครับจะพบกับแอตเลติกบิลเบา คู่นี้จะเตะกันในเวลาตีหนึ่งตรงนะครับ มาทางฝั่งแอตเลติโกมาดริดนะครับ หก นัดล่าสุดชนะ สอง เสมอ สอง และแพ้ไป สอง นัดล่าสุดก็เปิดบ้านเสมอกับเรอัลมาดริดไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะครับ ตอนนี้สถานการณ์ในลีกก็ยังรั้งจ่าฝูงของตารางต่อไป แต่ว่าทิ้งห่างรองจ่าฝูงเพียงแค่ สาม แต้มเท่านั้น แต่ก็ยังดีครับ เพราะว่าแข่งน้อยกว่า หนึ่ง นัด เกมนี้จะต้องขาดนักเตะอย่างโคเซ่คิมิเนสนะครับ และเฮกเตอร์เอเลล่า สองแข้งที่มีอาการบาดเจ็บอยู่ มาในฝั่งของแอตเลติกบิลเบานะครับ สถิติ หก นัดล่าสุดชนะ สาม เสมอ สาม นัดล่าสุดก็เปิดบ้านเอาชนะกรานาดาไป สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับ ตอนนี้มี สามสิบสาม คะแนน อยู่ที่อันดับ แปด ของตาราง และมีสถิติที่ไม่แพ้ใครมาถึง แปด นัดทุกรายการนะครับ แล้วก็มีสิทธิ์ลุ้นตั๋วยูฟ่ายูโรปาลีก แล้วก็ตอนนี้ก็เข้ารอบชิงชนะเลิศนะครับ รายการโคปาเดเรด้วย ส่วนทางด้านของนักเตะนะครับ ก็จะขาดอินยิโกมาติเนสนะครับ ที่ติดโทษแบนอยู่นอกนั้นสามารถลงได้หมดเลย มาดูสถิติการเจอกันของทั้งสองทีมนะครับ หก นัดล่าสุดแอตเลติโกมาดริดชนะไป สี่ เสมอ หนึ่ง และแพ้ หนึ่ง นัดล่าสุดนะครับ ก็เจอกันเมื่อเดือน หก ปีที่แล้วนะครับ ผลก็เสมอกันไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง ทางด้านเจ้าบ้านนะครับแอตเลติโกมาดริดผลงานช่วงหลังๆไม่ค่อยคงเส้นคงวานะครับ การเล่นดูไม่ค่อยไหลลื่นเท่าไหร่นักจบสกอร์ก็ไม่ค่อยเฉียบคม จากเดิมนะครับที่เป็นทีมที่เสียประตูยาก แต่ว่าช่วงหลังๆนี้ก็โดนโต้กลับนะครับ เสียประตูเกือบทุกนัดเลย ส่วนทีมเยือนนะครับ น่าจะเล่นสไตล์การรอจังหวะสวนกลับนะครับ เพราะว่าคิดไว้อยู่แล้วแอตเลติโกมาดริดน่าจะมาเกมบุก จึงต้องน่าจะรอจังหวะนี้นะครับ สวนกลับแล้วก็ทำคะแนนได้ หากดูแล้วนะครับ ผลการแข่ง ในนัดนี้นะครับ สามารถออกได้ สาม หน้านะครับ แต่ว่ารูปเกมน่าจะดูอึดอัดนะครับ นัดนี้จึงขอมองว่าผล น่าจะมาเสมอกันนะครับ โดยให้แอตเลติโกมาดริดเสมอกับแอตเลติกบิลเบาไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งครับ
สุดท้ายนี้นะครับขอให้ทุกท่านดูบอลอย่างสนุกนะครับและขอให้โชคดีกับทีมที่ท่านเชียร์นะครับและที่สำคัญที่สุดนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปบทวิเคราะห์ต่อๆไปนะครับอย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ